สวัสดีค่ะแฟนเพจพบกันอีกแล้วนะคะกับทุกทุกปีนะคะกับทุกทุก งวดนะคะ ยังไงวันนี้นะคะแอดจะรีบทำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะเป็นคลิปดับบนมหาเฮงค่ะตอนรับปีใหม่เลยนะคะ เอ่อคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะออกในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะของงวดวันที่ สิบเจ็ด นะคะงวดที่แล้วที่เราทำได้ดับอยู่อีกแล้วค่ะบอกแล้วว่าแม่นจริงๆนะคะสูตรดับสองสูตรของเราที่เราทำให้นะคะสูตรดับบนมหาเฮง นี้ค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะคะที่เพิ่งออกไปนะคะวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราทำได้ดับที่เลขศูนย์ค่ะเห็นไหมคะ ศูนย์ไม่มานะคะเห็นไหมคะดับศูนย์ ยังไงเรามาดูสูตรดับบนมหาเฮง งวดของวันที่ สิบเจ็ด กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะเริ่มต้นทำจากการนำเอารางวัลที่หนึ่งนะคะมาเขียนเรียงไว้เลยค่ะทั้งหมดหกตัวค่ะของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก นะคะเอามาเขียนเรียงไว้เลยค่ะ และนำเลขรางวัลนะคะสามตัวหน้านะคะครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือศูนย์ ศูนย์ เจ็ดไม่ใช่เจมบอลนะคะอันนี้มาเขียนเรียงกันไว้นะคะก็คือรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาหกตัวนะคะกับเลขหน้านะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะนำตัวหลักร้อยค่ะก็คือตัวนี้ ก็คือเลขหนึ่งค่ะ นะคะ และหลักสิบก็คือเลขเก้า ตามด้วย หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดเอาทั้งหมดมาเขียนไว้รวมกันเลยค่ะ นำมาบวกกัน ก็คือเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง นะคะ บวก เก้าค่ะ บวก เจ็ดค่ะ เอามารวมกันเลยค่ะ ก็จะได้เลขดับนะคะ รวมกันได้สิบเจ็ดนะคะก็คือนำแค่เลขตัวหลังก็คือเลขเจ็ด ดังนั้นเลขดับนะคะ เลขดับในงวดต่อไปในสูตรดับบนมหาเฮงนะคะของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด มกรานะคะโทษทีนะคะในงวดต่อไปจะดับที่เลขเจ็ดค่ะ ยังไงลองมาดูคลิป ดับบนสูตรที่สองกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ